ผู้คนที่หมดบุญวิญญาณที่หมดบุญจากพรหมโลกจะมาตกค้างที่มนุษย์ก่อน มนุษย์นี้จึงเป็นศูนย์รวมที่ตั้งหลัก คนจะไปนรกก็มาตั้งหลักตรงนี้แหละมา ทำมาหากรรมกันตรงนี้ มาก่อกรรมทำเข็นตรงนี้แหละเตรียมตัวจะไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานก็มาตั้งหลักกันตรงนี้เพราะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ยจึงเป็นศูนย์กลาง ของวัฏสงสารทั้งชั้นสูงและชั้นต่ำจะมารวมกันตรงนี้ เมื่อเทวดาทั้งหลายจะตายก็พากันไปอ้อนวอนขอขอพรกันให้พรกันขอให้ท่านจงไปสู่สุคตินะ สุคติของเทวดาคืออยากเกิดเป็นมนุษย์ แต่เทวดาส่วนมากมันตกนรกทั้งนั้น บุญมากที่สุดจึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ส่วนพวกพรหมนั้นถ้าหมดบุญแล้วไม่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 ข้ามมนุษย์ไปได้ ต้องตกลงมา ค้างอยู่ในโลกมนุษย์ก่อนในช่วงเขาค้างอยู่ในโลกมนุษย์นี้เขาจะได้ทำดีขึ้นไปใหม่หรือจะทำบาปใหม่เขาจะต้องมาค้างตรงนี้ก่อนจะไปนรกก็ต้องค้างตรงนี้ก่อนจะไปสวรรค์ไปไหนก็ค้างที่เรามานั่งกันอยู่เนี่ย วันคืนแห่งวัฏสงสารเราชาติก่อนคือเมื่อวานเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าใครจะมาจากไหน แต่ น่าจะมาจากที่สูงเพราะว่าท่านเป็นข้าราชการ ท่านเป็นข้าราชการนี้ต้องถือว่าเป็นคนชั้นที่มีบุญ แต่อย่าลืมว่าความมีบุญนี้เป็นเหตุให้เกิดบาปก็ได้ ความดีเป็นปัจจัยให้เกิดความชั่ว และความชั่วเป็นปัจจัยให้เกิดความดี พระท่านจะสวดบ่อยๆเวลาคนตายปุริมาปุริมากุศลธรรมานังปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลธรรมานังอนันตลาปัจจเยนะปุริมาแปลว่าเบื้องต้นขังก่อน อกุศลานัง ขังก่อนเบื้องต้นท่านมาพร้อมกับบาปท่านมาพร้อมกับความชั่ว ปัจฉิมานังตอนหลังครั้งสุดท้ายบั้นปลาย กุศลานังเป็นความดีเพราะความชั่วเนี่ยสามารถทำให้คนเป็นคนดีได้ และในขณะเดียวกันความดีก็สามารถทำให้คนเป็นคนชั่วแสนจะชั่วก็ได้เพราะมัวประมาท